สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ เดี๋ยว Khemjira ก็จะไปผัดเผ็ดนะคะ ก็เราก็เตรียมอุปกรณ์ ลืมไปว่าตัวเอง ยังไม่สับไก่ ยังไม่เฉือนไก่นะคะยังไม่ทำไก่เป็นชิ้นๆ เอาใหม่ เอาใหม่ ปิดเตาไว้ก่อน ยังไม่ได้ทำไก่เลยนะคะ เพราะว่าไก่ Khemjira แช่แข็งไว้มันยังแข็งอยู่ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยว Khemjira ทำไก่ก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็ไปผัดไก่กันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดเลย ก่อนอื่นก็ต้องผัด เครื่องแกงก่อนนะคะ ผัดเครื่องแกงก่อน Khemjira ก็จะใช้ น้ำมันคิง น้ำมันรำข้าวนะคะ ก็คือน้ำมันรำข้าวเนี่ยจะดี Khemjira ก็ชอบน้ำมันรำข้าว ก็จะใช้น้ำมันรำข้าว นี่มันคืออะไร มันคืออะไรซื้อมายังไม่เคยใช้เลยเนี่ย อ๋อ น้ำปลา ก็ไปผัดเครื่องแกงก่อนนะคะเพื่อนๆ ผัดเครื่องแกงก่อน ตอนนี้ก็ผัดเครื่องแกงอยู่นะคะ กำลัง ผัดเครื่องแกงนะคะ ก็คืออัดทำไปอัดคลิปไปไม่ถนัดก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็จะใส่แม็กกี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ มีซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมดขึ้นละ น้ำตาล ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ น้ำตาล โอ้ยมดขึ้น แล้วก็จะใส่รสดีนิดนึงไม่เยอะนะคะ ก็จะได้รสชาติตามที่เราต้องการเนาะ เรามาดูน่าทานมากเลยค่ะ นี่ น่าทานมากเลย ชิมรสแล้วอร่อยมาก ตามที่ตัวเองต้องการเลยคือ Khemjiraจะชอบรส หวานนิดนึงไม่เยอะนะคะ เป็นหวานแค่ออกรสหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็ราดข้าวสวยร้อนๆ โอ้ยโคตรอร่อยเลยค่ะ แกงเหลือง ไม่ใช่แกงเหลือง ผัดเผ็ดใต้ มันจะออกสีเหลือง เพราะมันมีขมิ้นนะคะ นี่ได้แล้วค่ะ ผัดเผ็ดไก่ ผัดเผ็ดแบบใต้นะคะ ใช้ พริกแกงแบบใต้นะคะ มันจะมีขมิ้นเหลืองน่าทาน ทานกับข้าวสวยร้อนๆ แต่ว่า Khemjira ไม่มีข้าวสวยนะคะ วันนี้ก็ด้วยความที่เราเป็นคนอีสานก็จะกินข้าวเหนียวเป็นหลักใช่ไหม เราก็จะนึ่งข้าว โดยลืมนึกไปว่าตัวเองต้องทำผัดไก่ แต่ไม่เป็นไร Khemjira เป็นคนทานง่ายๆนะคะ ทานข้าวเหนียวกับผัดไก่ก็ได้นะคะ แล้วก็มี กล้วยบวชชี1หม้อทั้งวัน อาจจะกินได้2วันเพราะกินคนเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็นี่คืออาหารวันนี้ของ Khemjira นะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากช่อง Khemjira กด Subscribe ติดตามให้ Khemjira ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ